สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพฤหัสบดีไข่ต้มครับวันศุกร์ครับต้องขออภัยครับความต่อเนื่องติดขัด <laughs> ประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมนะครับสำหรับฮานอยปกติเมื่อวานเด่นมาทั้ง 3 ทั้ง 4 ครับ เด่นตัวเน้น 3 รู3เด้งบนล่างนะครับจอ 4 3 3 4 เนาะขายรู3 4 ได้ 3 เด้งนะครับก็นึกว่าวันก่อนแตก 3 ตัวไปนะครับ นึกว่าเมื่อวานจะหลุดไม่หลุดครับมาต่อครับขอให้เดินต่อเป็นวันสุดท้ายแล้วกันครับก่อนที่จะหยุดพักผ่อน 1 วันครับวันนี้เด่นสุด 3 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 3 ครับ เลขที่ผมวางถ้าท่านชอบนะครับตามครับไม่ชอบผ่านครับและถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ3อะไรดี3อะไรดี35 37 38ครับ35 37 38 35 37 38 48 58 45ครับผม มัด5เข้าไปครับผม5 5 3 5 5 3 3 5 3 7 5 3 8 5 4 8 5 5 8 5 8 8 5 5 4 5 4 4นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับขอให้เดินต่อส่งท้ายแล้วกันครับเดี๋ยวเจอที่วันจันทร์วันอาทิตย์นะครับผม